ในวันนี้นะคะแป้งจะมาสาธิตการ warm up สำหรับกีฬากอล์ฟค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายควรที่จะมีการ warm up อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที หรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลได้เลย การ warm up ที่ดีนะคะ ที่ได้ประสิทธิผลเนี่ยควรที่จะเป็นการ warm up แบบ Dynamic Stretch นั่นคือข้อต่อมีการเคลื่อนไหวตลอดจนสุดมุมที่เราสามารถควบคุมได้ และการ warm up ที่ดีนะคะ ควรมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกับการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายในวันนั้นๆ เช่นหากวันนี้นะคะ มีการเล่นกีฬาที่มีการบิดหมุนของร่างกาย ท่า warm up ก็ควรที่จะต้องมีการบิดหมุนของร่างกายเช่นกันค่ะ ในวันนี้นะคะแป้งจะมาสาธิตการ warm up สำหรับกีฬากอล์ฟค่ะ สำหรับใครนะคะที่เล่นกอล์ฟอยู่สามารถนำท่าเหล่านี้ไป warm up ก่อนการเล่นกีฬาได้เลยค่ะ